สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Arsenal Gamer TV นะครับต่อก็หลังจากที่หายไปสักสัปดาห์นึงนะครับ ก็ได้คอมใหม่มาแล้วนะครับ คอมก็ดีกว่าเดิมมากเลยนะครับ เนี่ยดีเลยแบบคอมดีเลยแต่ก็ไม่เทพครับ แต่ก็พอดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมเยอะแบบ ถ้าไม่ถึงขั้นเทพแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Slender Pants นะครับ ก็คือ Slender Man ภาค Spongebob นะแม่งมึงมี Tele tubbie ยังมี Spongebob นะครับ Spongebob คือตัวอะไรก็เป็นการ์ตูนเด็กตลกตลกนะ ก็คงจะรู้จักแล้ว นะครับ ก็มันจะมี Ghost Stick Mode กับ normal ก็เอา normal พอนะ โอ้อันนี้ผมปรับเสียงให้อยู่ที่30นะ เพราะไม่งั้นมันจะ เสียงดังมากจากที่ผมดูเขาแคสมันแล้วในเครียดตกใจเลย โอ้ ไม่ได้กูต้องใส่หูฟังเล่นเฮีย ไม่ได้นะครับ ใส่หูฟังนะเจอสะพาน เฮียเสียวเสียวหลังอะว่ามึงมันน่ากลัวกว่า Slender Man อีกครับ ไอ้เสียงซาวแท็กนี่ เดี๋ยวผมขอถอดหูฟังเล่นได้ไหมครับ ก็ตอนนี้ก็ถอดหูฟังเล่นอยู่นะครับโอ้ย โอ้โห ไปทันเก็บสักแผ่นเลยนะมึงมาเลยหรือ ลงน้ำได้ไหมเนี่ยโอ้โหลงได้แล้วโอ้โหแม่งดำไปแบบอันนั้นเลย อุ้ย มาเร็วมาเร็ว กูไม่มีทางรอดใช่ไหมเนี่ย อีนี่เนี่ยรถแม่น้ำข้ามทะเลไฟ อ๋อไม่ตามแล้วอาจจะพอยังไม่ได้เก็บได้สักแผ่นอาจจะ กระดาษยังไม่ได้เก็บกระดาษสักแผ่นนี้อาจจะไอ้นี่นะครับอาจจะเดินตามเราช้าเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ต้องไปเก็บตรงไหนมั่งเหมือนกันนะไม่รู้ต้องเก็บกี่แผ่นเหมือนกันเนี่ย งงกับมันนะ ไอ้เหี้ยกูเสียวจังเลยอุ้ยเจอรถแทรกเตอร์ แม่ต้องมีอะไรแน่เลยไม่เป็นไรนี่ ขั้นไอ้เหี้ยกดเก็บไงวะเหี้ยเก็บดิ เก็บเร็วไปก่อนเร็ว ตามมายังนะ ก็ขนาดถอดหูฟังเล่นยังหลอนนิดนึงเลยครับคือมัน อุ้ย โอ้โหมาแล้วคือให้ท่านผู้ชมแม่งหลอนเสียงกันไปเองนะเสียงมันดังเกินนะเหี้ย อุ้ยมาเลยเก็บกระดาษแล้วหนีเลย2แผ่นแล้วโว้ยกาก ตามอุ้ยยังตามไม่กู ดีนะกูไม่ได้ยินเสียงแต่กูก็ตกใจอยู่เหมือนกันนิดนึงกลัวตาย เหี้ยโอ้ยกดชิปเร็วๆดี ตามผมอยู่วะแหมอยู่ไกลๆแหมมองหน้าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมตกใจ <laughs> แมวแมวแมว แต่ตอนกูดูคลิปตัวเองเดี๋ยวโอ้โหรถติดสนิมมันต้องมีอะไรแน่นอน นะครับ สิ่งพิเศษแบบนี้ นี่นี่นี่เก็บอุ้ยไปแล้ว ทำไมมันวิ่งช้าๆแปลกๆนะเนี่ยแม่งวิ่งไม่ต่างเลยกับเดินเท่าไหร่เลยเร็วกว่าเดิมนิดเดียว อ้าวไม่ตามแล้วอู้ยังไงหัวขาวๆ ภาคนี้ Spongebob ปกติจะเป็นโอ้โห โอ้ยปกติจะเป็นหัวเหลืองอะอันนี้แม่งหัวขาวเลย ตามกูนั่นแหละ ปกติ Spongebob ในการ์ตูนจะเป็นหัวเหลืองนะนี่หัวขาวดูหน้าแม่งยิ้มกลางแขนด้วยฟันหยิน เนี่ยก็เป็นตัวเนี่ย Spongebob อุ้ย อย่าดูมาก ดีนะกูไม่ได้ใส่หูฟังเล่นกูถอดหูฟังออกก่อนเอ้ยนี่แม่งรถที่เดิมใช่ไหมเนี่ย เอา ตันอ่ะเอ้ย เอาแม่ง ไอ้ถ้าแสงสว่างเริ่มลดลงไปว่าเราก็อาจจะใกล้จะตายก็ได้นะเนี่ยอาจจะเป็นได้ แม่งเก็บได้3แผ่นแล้วแม่งอยู่ไหนกันนักหนาเนี่ยกระดาษพวกนี้ นี่กูข้ามน้ำเลยนี่เป็นไงตามมาได้ไหม อีไม่เสียงโอ้โหตามมาแล้วเอ้ยติดแล้วเริ่มติดเละแล้วไอ้เหี้ยมันเดินหลอนมันอยู่กลางแสงเดิน อย่ามองหน้าเดี๋ยวตาย แต่ถ้าตายก็ดีมันจะได้จบ แต่จบเร็วๆมันไม่ได้หรอก รู้สึกว่าจะโคออฟไม่ได้ครับแต่เล่นได้คนเดียวมากกว่านะเกมนี้ ตามอยู่ไหมดู มันตามอยู่เลยครับโอ้โหกำลังจะบอกว่าแม่งช้าแม่งพอจะบอกมึงช้ามานะรีบมาเลย วิ่ง แม่ง อะไรเนี่ยนี่ก็ตามจังเลยนะไม่เหี้ยโอ้โหต้นไม้ใหญ่ต้องมีอะไรแน่เลย เร็วๆดีกูต้องรีบเก็บ รีบเก็บแล้วกูรีบ ไปนี่ นี่เก็บดิหันหลังไปดูดิวะนะแป๊บๆนี่ นั่นแหละกูเป็นแป๊บๆกูกลัวอะไร แม่เดินวนเสาเลยเป็นไง เป็นไงเป็นไงอ๋ออยู่ไหนแล้วเหรอ อู้ โหไม่น่าวนเสาเลย น่าวนต้นไม้เลยแม่งมาเลย อีกแล้วนั่นแหละ ดีนะเนี่ยไม่ใส่หูฟังนะเนี่ยถอดหูฟังออก ดีเหมือนกันไม่งั้นแม่งร้อน ปกติก็เสียวตูดเร็ว อุ้ย อ๋อมดขึ้นนะไม่เป็นไรหรอก ปกติก็ขึ้นอยู่แล้วน่ะมดอะปกติมดก็ขึ้นอยู่แล้ว อ๋อ เฮ้ยนี่ก็ตามจังเลย สี่แผ่นแล้วแม่งอยู่ที่ไหนนักหนามั้งวะเนี่ย นะต้องกดดันคนดู เงียบๆเข้าไว้ แน่ถังขยะเอ้ยต้องมีอะไรแน่เลย ไอ้ติดทำไม มาแล้วแม่งมาแล้ว นี่ไงเก็บดิ นี่กระดาษเขียวด้วย อ้าวไม่ตามเลยเว้ย โอ้โหเมื่อกี้แม่งแนวโอ้โหมาแนวนอนเลยเมื่อกี้อีดำน้ำมันได้เหรอแต่ดูหัวมัน เฮ้ยแม่งตามไม่ได้โอ้โหแต่มันมองได้ ฮะ อุ้ย แน่แน่ติดต้นไม้ติดต้นไม้ อีติดต้นไม้ลูก แน่เป็นจุดบักอีกจุดหนึ่งของเกมนั่นเนี่ย ต้นไม้เราทำอะไรไม่ได้หรอก อ๋ออ๋อยิ่งเก็บกระดาษตายิ่งแดงนี่เองโอ้ตาแดงมัน ยิ่งก็ติดเชื้อโรคตาแดงเลยโอ้โหวาบ เฮ้ยมึงวาบเร็ว มันวาบมาหากูเร็วปิดไฟก็ได้เอ้ยเห็นไหม ปิดไฟไม่เห็น โอ้ยก็เร็วอย่างเลยโอ้แม่งเร็วกว่าเดิมอีก ใส่ถ้าเก็บไป10แผ่นง่ายชนะเลย ไอ้วินเนอร์โอ้โหแม่งลอยอากาศมาแล้วครับ <laughs> ลอยละ ไอ้เนี่ยเสาเดิม เอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรขาวๆเว้ยเอ้ยโขดหินแม่งจุดเริ่มต้นนี่หว่า กระโดดก็กระโดดได้ไหมกระโดดก็ไม่ได้ หลอนสมองจริง Spongebob ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า โอ้โหมันจะมาดักหน้าเลยอันนี้ครับที่จุดเริ่มต้นเมนูครับ มาขวาอาจจะมีสิ่งที่ดีก็ได้กระดาษอะไรพวกนี้ อีกแล้วแม่งทางแยกอยู่นั่นแหละแม่งสับสน มาทางขวาเลยแหละ แม่ทางขวามันก็ทางเดิมทางรถติดสนิมอะ เฮ้ยอันนี้ก็ถังน้ำมันถังเก่า เห็นแขนแวบๆไปทางไหนเดียวเฮ้ย หนาวเฮีย เฮ้ยอ๋อรถบิ๊กฟุต รถคันใหญ่อ๋อเราเจอไปแล้วโอ้ยไม่มีอะไรหรอกกดดันคนดูเรือเราเงียบๆไปนะ ว้าวโอ้โหเหี้ยโอมาจริงเลยเนี่ยทีแรกจะทำเป็นแหกปากเล่นแม่งมาจริงโอ้โหแขนแม่งติดเลยครับคุณเห็นไหม นี่ไงหลบอยู่ในน้ำทำอะไรไม่ได้หรอกโอ้โหยังทำได้แม่งมองกู โอ้โห ว่ากูตายก่อนไหมเอ้ยจบไหมเออเสียงดังก็เสียงดัง ก็จบแล้วนะก็ ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะสวัสดีครับโอ้ แม่งตกใจยิงยากด้วยSlender pants วู US อ๋อเหมือนกับแม่งตีตูดแล้วนะ back to main menu พอละ